ทีมโภชนาการเด็กโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูอาหารว่างเพื่อสุขภาพนะคะ เมนูลูกชุบซุปเปอร์โมเดล ส่วนผสมตามแสดง เริ่มแรก เรานำถั่วเขียวกระเทาะเปลือกที่ชั่งน้ำหนักตามที่กำหนดนำมาล้างให้สะอาด และแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย สาม ชั่วโมง เมื่อครบเวลาแช่แล้ว ล้างให้สะอาดอีกครั้งนำไปหุงในหม้อหุงข้าว ด้วยอัตราส่วนน้ำต่อถั่ว หนึ่งจุดห้า ต่อ หนึ่ง ประมาณ สิบห้า นาที จะได้ถั่วที่นิ่มแต่ไม่แฉะจนเกินไป นำถั่วที่นึ่งสุกแล้ว มาปั่นผสมกับนมถั่วเหลือง สูตรนี้ใช้นมไวตามิลแชมป์รสจืด น้ำตาลหล่อฮังก้วย เพื่อลดปริมาณน้ำตาล น้ำตาลทราย เกลือ ปั่นจนเนื้อละเอียดเนียนเข้ากันดี เป็นส่วนผสมที่หนึ่ง นำส่วนผสมที่หนึ่งไปกวนในกระทะ ด้วยไฟอ่อนถึงปานกลาง จนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จับตัวเป็นก้อนไม่ติดกระทะ ระวังอย่าให้แห้งจนเกินไป เวลาปั้นจะได้ปั้นง่ายไม่แตก นวดให้เนียนแล้วพักไว้ ต่อไปเตรียมส่วนผสมที่สองที่จะใช้เป็นไส้ เป็นเนื้อฟักทองนึ่งสุก ผสมกับวีซอยสูตรงามอลต์ น้ำตาลหล่อฮังก้วย ผสมบดให้เข้ากัน นำส่วนผสมที่สองมากวนในกระทะจนเกือบแห้ง แล้วจึงเติมงาดำบดละเอียด กวนจนเป็นเนื้อเดียวกัน ปิดไฟและค่อยๆใส่ผงโปรตีน นวดให้ส่วนผสมเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน นำถั่วกวนส่วนผสมที่หนึ่งและสองมาแบ่งเท่าๆกัน สูตรนี้จะได้ สามสิบสอง ชิ้น ปั้นเป็นลูกกลมๆ โดยส่วนผสมที่หนึ่งห่อส่วนผสมที่สอง จัดแต่งรูปทรงกลมให้สวยงาม ครั้งนี้เราจะทำเป็นลูกส้มนะคะ นำถั่วกวนที่ปั้นเสร็จแล้วไปเสียบไม้ นำไปจุ่มสี จุ่มเสร็จ พักทิ้งไว้ให้สีแห้ง เตรียมส่วนของน้ำวุ้นสำหรับชุบ ชั่งผงวุ้นตามสัดส่วนที่กำหนด มาละลายกับน้ำเปล่า สัดส่วนผงวุ้น ห้า กรัมต่อน้ำเปล่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร พักไว้อย่างน้อย สิบ นาที เติมสีลงไปเล็กน้อย ในส่วนนี้สามารถเตรียมไว้ก่อนจะปั้นรูปได้นะคะ นำผงวุ้นที่แช่ไว้ไปต้ม หมั่นคนจนเดือด จนวุ้นละลายหมด สังเกตได้จากน้ำวุ้นใสไม่เป็นเม็ด ปิดไฟวางพักไว้ให้พออุ่น นำถั่วที่ปั้นชุบสีแห้งแล้ว มาจุ่มในน้ำวุ้น รอให้วุ้นเซ็ตตัว จุ่มซ้ำ สองถึงสาม ครั้ง ให้วุ้นเคลือบหนาตามต้องการ ตัดตกแต่ง เติมก้านหรือใบไม้ให้สวยงามพร้อมเสิร์ฟ